ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2516 นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีเคสยืนยัน mpox ในโรงพยาบาลนะคะจำนวน 11 รายแล้ว แล้วก็เป็นเพศชายทั้งหมดนะคะ อายุ 21 ถึง 42 ปี มาตรฐานอายุเนี่ย 33 ปีนะคะ แล้วก็ขอรับยา tecovirimat ไป 2 รายนะคะ รายหนึ่งเนี่ย CD4 116 นะคะ รับไป 1 คอร์ส แล้วก็อีกรายหนึ่งเนี่ย CD4 22 นะคะ ต่ำมากเนี่ยรับไปถึงจนถึงตอนนี้เนี่ยจริงๆมากกว่า 5 คอร์สแล้วนะคะ แล้วก็ทุกราย admit นะคะแจ้งนิดนึงว่า flow ที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็น flow ที่เราใช้ก่อนที่จะมีการปรับปรุงแนวทางเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะเคสสุดท้ายที่เราเจอเนี่ยเราเจอประมาณวันที่ 30 ตุลานะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่จะพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นก่อนที่จะปรับ flow นะคะก่อนที่จะปรับแนวทางนะคะ มาดูในเรื่องเราจะให้ดูภาพกว้างๆในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยกับการรักษาก่อนนะคะ ในส่วนของการตรวจวินิจฉัยที่โรงพยาบาลนะคะทันทีที่มีคนไข้ที่มาที่ OPD นะคะ และแพทย์ตรวจแล้วสงสัยว่าจะเป็น mpox นะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสงสัยปุ๊บทางแพทย์เนี่ยจะ consult แพทย์ ID อีกทีหนึ่งแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยแพทย์ ID จะสั่ง admit ทุกรายนะคะ เสร็จแล้วคุณทางแพทย์ ID ปุ๊บกับทางพยาบาล OPD หรือไม่ก็พยาบาลวอร์ดจะแจ้งมาที่งานระบาดวิทยานะคะ แล้วก็งานระบาดวิทยาจะดำเนินการสอบสวนโรคเบื้องต้นตามแบบสอบสวน mpox 2 นะคะ ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยจะใช้เป็น mpox 2 เลย แล้วก็พอสอบสวนแล้วเราจะดูว่าเข้าหรือไม่เข้าตามนิยาม ถ้าไม่เข้าตามนิยามคนไข้ผู้ป่วยสงสัยนะคะก็จะ investigate โรคอื่นๆต่อไป แต่ถ้าเข้านิยามผู้ป่วยสงสัยปุ๊บเราจะแจ้งสสจชลบุรีนะคะ ทีนี้ในจังหวัดชลบุรีอย่างที่แจ้งแล้วว่าเราจะมีแนวทางการรายงานผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้พอเราแจ้งอย่างที่บอกนะคะ อันนี้เป็นนิยามเดิมเนาะก่อนปรับปรุง ทีนี้พอเราโรงพยาบาลแจ้งสสจชลบุรีปุ๊บสิ่งที่เราต้องแนบไปให้กับสสจชลบุรีนะคะ ก็คือแบบรายงาน mpox 2 consent form แล้วก็รูปถ่ายตุ่มผื่นต่างๆนะคะ ส่งไปให้กับทางสสจ ซึ่งทางสสจเองเนี่ยเขาจะตรวจสอบ verify อีกรอบหนึ่งแล้วก็จะดูว่าใช่หรือไม่ใช่ผู้ป่วยสงสัยนะคะ ถ้าไม่ใช่ผู้ป่วยสงสัยก็ตัดออก แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยสงสัยปุ๊บทางสสจชลบุรีเองจะออกเลขนำส่งตัวอย่างนะคะ แล้วก็แจ้งโรงพยาบาลให้เก็บสิ่งส่งตรวจเพียงหนึ่งตัวอย่างที่มีโอกาสพบเชื้อมากที่สุดนะคะ ใส่ใน VTM แล้วก็โรงพยาบาลก็นำส่งตรวจไปที่สคร6นะคะ ซึ่งทันทีที่ผลแลบออกปุ๊บทางสสจก็จะแจ้งมาที่โรงพยาบาลนะคะ ว่า detect หรือ not detect เนาะถ้า detect ปุ๊บ แจ้งโรงพยาบาลเสร็จเพื่อให้รักษาไปนะคะ แล้วก็ทางสจเนี่ยจะแจ้งไปที่สสอด้วยเพื่อให้ติดตามผู้สัมผัสนะคะ ทีนี้ในส่วนของการรักษาปุ๊บทันทีเรารู้ว่าผล detect นะคะ แพทย์ ID จะเป็นผู้พิจารณาว่าคนไข้เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยง ต่ออาการรุนแรงหรือไม่นะคะ ถ้า เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ออาการรุนแรงหรือ มีอาการรุนแรงอยู่แล้วนะคะ ทางแพทย์เนี่ยจะพิจารณาให้รับยา TPOXX ไป แต่ถ้า อาการไม่รุนแรงก็ไม่รับยารักษา นะคะ ถ้าอาการรุนแรงปุ๊บหรือเสี่ยงอาการรุนแรงปุ๊บทางคุณหมอ หรือพยาบาลที่วอร์ดนะคะ ก็จะบันทึกแบบฟอร์มตามที่จะต้องขอยานะคะ ก็จะบันทึกแบบฟอร์ม แล้วก็ส่งเมลกลับไปที่เมลที่ระบุไว้นะคะ แล้วก็ จะรอทางผู้เชี่ยวชาญตอบกลับนะคะ ซึ่งทันทีตอบกลับมาว่าอนุมัติยาปุ๊บ เราจะ ทำดำเนินการขอคำยินยอมจากผู้ป่วยในinformed consent นะคะ ให้ผู้ป่วยเซ็นยินยอมใน informed consent นี้ แล้วเราก็จะ แจ้งขอรับยาไปที่โรงพยาบาลที่สต็อกยาของจังหวัด ได้แก่โรงพยาบาลบางละมุงอะนะคะ เป็นที่สต็อกของจังหวัด เสร็จแล้ว ในระหว่างนั้น ในระหว่างที่รับการรักษานะคะ เราก็จะมีการประเมินคนไข้เป็นระยะระยะ โดยเภสัชกรกับคุณหมอนะคะอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่ทางอาจารย์รสพรแจ้งนะคะ เราจะประเมิน day 1 day 4 day 7 day 10 แล้วก็ day 14 นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะส่งเมลอันนี้กลับไปให้กับทางเมลเดิมนะคะ แล้วก็เราจะประเมินคนไข้ว่าอาการทรุดลง หรือว่าอาการหาย เป็นปกติดีนะคะ ก็จำหน่ายไป ไม่ว่าจะรับยาหรือไม่รับยา ถ้าจะต้องจำหน่ายปุ๊บ เราจะแจ้งสสจชลบุรีนะคะ อ่ะทีนี้จะมาดูรายละเอียดนะคะ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเรื่องของการตรวจวินิจฉัยเรื่องของการรักษา เคสที่หนึ่งเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเราเมื่อวันที่ 21 มิถุนา 2566 ซึ่งเป็นเคสที่ 2 ของจังหวัดชลบุรีนะคะ ในขณะนั้น จำได้ว่าวันนั้นเนี่ย 21 มิถุนาทางกองโรคเอดส์นี่แหละ ได้จัดบรรยายจัดอบรมในเรื่องของ Mpox นะคะ แล้วก็ ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้เข้าร่วมอบรมด้วยในช่วงเช้านะคะ พออบรมจบปุ๊บก็ได้รับแจ้งเลยนะคะว่ามีเคสที่มาที่ OPD แล้วก็ทางแพทย์เนี่ยสงสัย Mpox ก็เลย consult แพทย์ ID และแพทย์ ID เนี่ยให้ admit ห้องแยกแล้วเรียบร้อย แล้วก็แจ้งมาที่งานระบาดวิทยานะคะ ซึ่งโชคดีมากที่ ได้อบรมไปช่วงเช้าไม่งั้นเราก็จะดำเนินการต่อไม่ถูกต้องนะคะ ทีนี้ พอแจ้งมาที่เราปุ๊บเราก็จะต้องดำเนินการสอบสวนโรค ขั้นตอนที่1เนี่ยเราจะอธิบายขั้นตอนการสอบสวนโรคให้ผู้ป่วยทราบนะคะ ขออนุญาตสอบสวนโรค ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ หลังจากนั้นก็จะให้ผู้ป่วยเซ็นใบยินยอมเป็น consent form นะคะ ขออนุญาตถ่ายรูปทุกผื่นทุกตุ่มของคนไข้นะคะ แล้วก็ดำเนินการสัมภาษณ์ผู้ป่วยการสัมภาษณ์เนี่ยเราจะดูจาก clinical ก็คือเกณฑ์ทางคลินิกของผู้ป่วยนะคะ ร่วมกับ ประวัติเสี่ยงในช่วง 21 วันที่ผ่านมาก่อนที่จะมีอาการป่วยนะคะ แล้วก็ มีการทบทวนเวชระเบียนตามแบบสอบสวน mpox 2 เน้นนิดนึงว่า ข้อมูลที่จะบันทึกใน mpox 2 เนี่ยไม่ว่ามีกี่ประเด็น เราต้องสอบสวนให้ครอบคลุมในทุกๆประเด็นนะคะ แล้วก็บันทึกให้ครอบคลุม เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ กับการ ดำเนินงานต่อไปนะคะ ข้อต่อมาเราจะดำเนินการแจ้งสสจ แล้วก็ส่งแบบสอบสวน mpox 2 พร้อมรูปถ่ายพร้อม consent form อย่างที่แจ้งแล้วนะคะ แล้วก็ประเด็นต่อมาเราจะแจ้งแพทย์ ถ้าทางสจอนุมัติให้เก็บ ตัวอย่างได้เนี่ยเราจะแจ้งแพทย์และแพทย์จะดำเนินการเก็บตัวอย่างนะคะ ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอีกทีหนึ่งซึ่งการเก็บตัวอย่างเนี่ยแรก ๆ เลยเนี่ยทางโรงพยาบาล ได้รับแจ้งว่าให้เก็บ ทุกๆตัวอย่างที่คิดว่าน่าจะมีเชื้อ เราก็จะเก็บ 2-3 ตัวอย่างประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ต่อมาเนี่ยเราจะเก็บเพียงหนึ่งตัวอย่าง หลังจากที่แนวทางเปลี่ยนนะคะ เราจะเก็บเพียงหนึ่งตัวอย่าง ที่คิดว่าน่าจะเจอเชื้อมากที่สุดส่วนใหญ่เราจะเก็บจาก lesion เพราะส่วนใหญ่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะพบ lesion แล้วนะคะ แล้วก็ ส่งไปตรวจที่ ห้องปฏิบัติการของสคล6นะคะ ซึ่งปกติเราจะเก็บตัวอย่างช่วงเช้า แล้วก็ ตอนช่วงบ่ายเนี่ยทางสจจะแจ้งผลเรากลับมาแล้วตอนช่วงเย็นๆนิดนึงนะคะ ซึ่งถือว่าเร็วแล้วก็มันเป็นประโยชน์กับโรงพยาบาล เราจะได้ไปต่อได้ว่าจะทำยังไงต่อ ถ้าซีเวียจะได้ขอยานะคะแบบนั้นเนาะแล้วก็ทางสจจะแจ้งผลการตรวจเนี่ยผ่านทางงานระบาด ซึ่งเราก็จะแจ้งทางแพทย์ผู้ตรวจนะคะ แล้วก็ห้องแลบเพื่อเอาเข้าระบบของโรงพยาบาลต่อไปนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเน้นนิดนึงในเรื่องของการข้อมูลของ mpox 2ในแบบสอบสวน mpox 2อะค่ะ ปกติเนี่ยทางโรงพยาบาลเนี่ยเราจะดูเรื่องของ CD4 เป็นหลัก มันมีประโยชน์กับ คือถ้าผลมันใช่ออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีประโยชน์กับการจะต้องขอยานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามี CD4 เก่าอยู่แล้วก็ตัวล่าสุดเนี่ยเราจะ บันทึกข้อมูลนี้ไปแล้วก็ระบุวันเดือนปีลงไปด้วยนะคะ จะได้ทราบว่ามันเมื่อไม่นานนี้เอง แต่ถ้ามันไม่มีผลส่งตรวจอยู่เลย แล้วก็มันนานแหละ หรือมีก็ตามแหละ แต่ผลมันนานนะคะ เราจะส่งตรวจใหม่ แล้วก็วงเล็บไปทางนั้นว่ารอผลนะคะ ถ้าในกรณีที่ไม่เคยตรวจที่โรงพยาบาลเลยในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ถ้าผลออกมาแล้วว่าใช่นะคะว่าเป็น mpox จริงๆ เราจะลงมาจะดำเนินการตรวจในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ เช่น HIV ซิฟิลิส anti HCV anti SB แล้วก็ HBsAg นะคะ แล้วก็พอผลตรวจออกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะอัปเดตและก็แจ้งสจลงไปใน mpox 2 อีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยขณะนอนโรงพยาบาลนะคะ เราจะมีการประเมินผู้ป่วยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะในขณะที่ flow ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่จะ admit ค่อนข้างนาน ถ้า CD4 ร่วงนะคะพวกนี้จะค่อนข้างอาการรุนแรงแล้วก็อยู่นาน พออยู่นานปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาทางด้านของเรื่องจิตใจเข้ามา คนไข้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในเรื่องของการ กังวลว่า จะมีคนรู้ว่าเป็นโรคนี้ กังวลว่าต้องหยุดงานนาน ถ้าหยุดงานนานปุ๊บจะมีปัญหากับงานที่ต้องทำอะค่ะ พอหยุดงานปุ๊บก็จะมีปัญหาละ ทีเนี้ยเราต้องประเมินแล้วก็ให้การช่วยเหลือ ให้กำลังใจผู้ป่วย ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ถ้าพบว่าเคสเนี้ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะในเรื่องของการความกังวล เราจะส่งต่อนักจิตวิทยานะคะ แต่เท่าที่ผ่านมาเนี่ย จากการ counseling ของคนไข้เนี่ยจะยังไม่มีปัญหามากขนาดนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะยังโอเคอยู่ แล้วก็เราจะประเมินผลการรักษานะคะ อย่างที่แจ้งก็คือ ไม่ว่าจะให้หรือไม่ให้ยา ถ้าครบวันแยกกัก หรือว่าแผลดีขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะแจ้งผลไปที่สสจ หรือว่าอาการทรุดลงเราก็แจ้งนะคะ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเราก็มีรายหนึ่งที่อาการทรุดลง เราก็แจ้งกลับไปนะคะ แล้วก็จะได้manage ต่อได้ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมารายงานผู้ป่วยยืนยันทุกรายในระบบของ R506 พอดีขณะนี้ที่ชลบุรียังใช้ทั้ง R506 และ D506 นะคะ เราจะรายงานลงไปในโปรแกรมนี้เพื่อให้ เป็นสถิติของประเทศไทยนะคะ แล้วก็อันนี้ยกมาเพื่อให้เห็นว่ามันมีเคสเคสหนึ่งที่โรงพยาบาล ตอนแรกเนี่ย5คอร์สนะคะ รับยา tecovirimat แต่ณขณะนี้เนี่ย มากกว่า 5 คอร์สแล้วนะคะ เป็นคนไข้ ซึ่ง lost follow up ไปแล้วก็ CD4 ต่ำค่อนข้างต่ำมากนะคะ 22 เนาะ แล้วทางบุคลากรของโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะต้องติดตามสถานการณ์ในกลุ่มของ mpox ติดตามอัปเดตความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ เข้าร่วมอบรมประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมประชุมนะคะ ค่ะ ดิฉันนางสาวชนิสรา ธุวคำค่ะ ก็ รับผิดชอบในส่วนของ งานโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็ในรวมถึงโรคฝีดาษวานรด้วยนะคะ ก็ในเขตสุขภาพที่6อะค่ะ เราก็จะมี flow ในการติดตามผู้ป่วยอะค่ะ ถ้ากรณีที่ได้รับแจ้งมาค่ะ ไม่ว่าจะมาทางแลบในพื้นที่ค่ะหรือว่าทางสจค่ะ แจ้งมาทางอาจจะแจ้งมาทางระบบของ กลุ่มระบาดวิทยานะคะ คือการดำเนินงานของเราค่ะ ก็จะมีการดำเนินงานร่วมกับกลุ่มระบาดวิทยาของสคลค่ะ ก็พอทาง SAT Manager หรือว่า PM โรคค่ะได้รับแจ้งมาว่ามีเคสผู้ป่วยยืนยันหรือผู้ป่วยสงสัย mpox ค่ะ ก็จะมีการจัดทำทะเบียนพอยืนยันแล้วนะคะ ก็มีการจัดทำทะเบียนผู้ป่วย mpox ซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถเข้าได้ทั้งของ SAT Manager แล้วก็กับทางทีมของ PM โรคนะคะ แล้วก็เราก็ทุกๆสัปดาห์ค่ะ เราก็จะมีการติดตามอาการนะคะ เพื่อทำนำเสนอกับเป็นการติดตามอาการของภายในเขตนะคะ ก็จะมีผู้รับผิดชอบจังหวัดนะคะ ที่ชัดเจนนะคะ ก็จะได้ติดตามทุกสัปดาห์แล้วก็รายงานทุกสัปดาห์ค่ะ ในกรณีที่รับยืนยันแล้วนะคะ ก็จะมีการราย SAT Manager เนี่ยก็จะมีการรายงานมาที่ Supervisor ประจำสัปดาห์นั้นนะคะ รวมถึงหัวหน้ากลุ่มระบาดวิทยาค่ะรวมแล้วก็รายส่งต่อไปยังผู้บริหารผ่านทางรองผู้บริหารรองที่ดูในกลุ่มคนนั้นนะคะ แล้วก็รวมไปแล้วก็ส่งต่อไปถึงผอ.ค่ะ ในแต่ละการสรุปรายงานผลการติดตามค่ะ ก็คือจะมีการสรุปสัปดาห์ละ1ครั้งทุกวันศุกร์ หรือว่ากรณีที่มีผู้ป่วยอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตนะคะอันนี้ก็จะเข้าสู่การรายงานถึงผู้บริหารทันทีอะค่ะ อันนี้ก็จะมีบท มอบหมายหน้าที่ให้ SAT Manager แล้วก็ PM โรคในการติดตามอย่างชัดเจนนะคะในพื้นที่ 8 จังหวัดค่ะ ส่วนในกรณีผู้ติดเชื้อ HIV อะค่ะที่มีการติดเชื้อฝีดาษวานรร่วมด้วยเนี่ยเราก็จะมี flow ก็คือ เมื่อได้รับรายงานยืนยันแล้วค่ะว่ามี mpox ในผู้ป่วย HIV อะค่ะ เราก็จะมีการแจ้งกับผู้รับผิดชอบงานที่สสจค่ะ งานHIV แล้วก็STI ของสสจเพื่อที่จะติดตามว่าเคสรับบริการที่ไหนอะค่ะ แล้วก็ผลการตรวจ HIV เป็นอย่างไรบ้างอะค่ะ แล้วก็ในกรณีที่เขาไม่มีการยินยอมเคสไม่มีการยินยอมตรวจ HIV อะค่ะ อันนี้ก็จะมีการ counseling อะค่ะเพื่อให้ เขาได้ตรวจเพื่อทราบสถานะตนเองค่ะ ก็ถ้าหากว่าพบการติดเชื้อ แล้วมี CD4 ต่ำกว่า 200อะค่ะ อันนี้ก็จะให้แพทย์พิจารณาเพื่อให้จะขอรับยา TPOXX อะค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่ CD4 มากกว่าหรือ 200เลยค่ะ ก็จะมีการพิจารณาให้การรักษาไปตามอาการจน 21 วันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อครบการรักษาค่ะ ก็จะต้องมีการรายงานให้กับสคลค่ะ ส่วนในกรณีผู้ที่มีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตอะค่ะ ก็จะต้องมีการรายงานทันทีอะค่ะ เพราะว่าทางทีมก็จะต้องรายงานให้กับทางผู้บริหารต่อไปค่ะ ค่ะสถานการณ์โรคฝีดาษวานรนะคะในเขตสุขภาพที่ 6 นะคะณวันที่ 3 ธันวาที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็เมื่อสัปดาห์วีคที่ 48 นะคะพบมีผู้ป่วยยืนยัน ใหม่เนี่ย1รายนะคะ ตอนนี้มีผู้สะสมผู้ป่วยยืนยันแล้วเนี่ย111 รายนะคะ ซึ่งเป็นรักษาหายไปแล้ว 100 ราย อยู่ระหว่างการรักษาตอนนี้มี9รายนะคะ และพบเคสเสียชีวิต 2 รายนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ข้อมูลทางระบาดวิทยานะคะ ประมาณ 107 รายนะคะ เป็นเพศชายนะคะ และ 4 รายเป็นเพศหญิงนะคะ สัญชาติที่พบ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสัญชาติไทยนะคะ รสนิยมทางเพศในกลุ่มที่พบนะคะ ก็จะเป็น LGBTQ ประมาณ 95% นะคะ อายุต่ำสุดในเขตเราที่เราพบก็คือ 16 ปีนะคะ สูงสุด 64 ปีนะคะ มัธยฐานอายุที่พบก็คือ 32 ปีนะคะ ส่วนกลุ่มอายุที่พบมากที่สุดนะคะ จะเป็นกลุ่ม 30-39 ปีนะคะ รองลงมาก็คือ 20-29 ปีค่ะ อาการแสดงนะคะที่มาที่พบโรคนะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็คือจะมีประมาณ 99% จะมาด้วยอาการผื่นนะคะ แล้วก็รองลงมาไข้นะคะ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตัวนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่พบการติดเชื้อนะคะ ประมาณ 40% นะคะ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้านะคะรองลงมาก็คือมีเพศสัมพันธ์กับคนรู้จักหรือแฟนค่ะ อันนี้ก็เป็น epidemic curve ของเขตเรานะคะ ก็สัปดาห์ที่ 48 ตอนนี้มี 1 รายนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เราก็ ถือว่ายัง น้อยลดลงนะคะ ค่ะณปัจจุบันนะคะมีผู้ที่รับการรักษาอยู่ในเขต 6 ของเรานะคะ ก็ 98 รายนะคะ ทั้งหมดนะคะมีได้รับยา TPOXX เนี่ยอยู่ระหว่างการรับยานะคะ 2 รายนะคะ แล้วก็สิ้นสุดการรับยาไปแล้ว 8 รายนะคะ ค่ะจากสถานการณ์ทั้งหมดนะคะ ก็เราก็พบว่าประมาณ เกือบ 70% นะคะ พบ ผู้ป่วยที่เป็น mpox นะคะ มีการติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมี 3 รายนะคะ ที่มีอาการความเสี่ยงที่รุนแรงนะคะ ก็คือมี CD4 น้อยกว่า 200 ค่ะ และสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ก็คือมากกว่า90%ของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะหา source case ได้นะคะ ค่ะ ในกรณีที่เขตเราพบว่ามีเคสที่เสียชีวิตนะคะ เราก็มีการมาทบทวนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะคะ ก็พบว่าตอนนี้ที่ผู้ที่เสียชีวิตจาก mpox นะคะ ในเขตของเราเนี่ยมี2รายก็คือเขาเข้ารับการรักษาในเขตของเรา แล้วก็มีการ refer ไปที่สถาบันบำราศนราดูรนะคะ เป็นเพศชายทั้ง2รายนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวก็คือ HIV นะคะ ร่วมกับซิฟิลิสนะคะ ซึ่งรายแรกเนี่ยยังไม่ได้เริ่มยา ARV นะคะ ส่วนรายที่2นะคะพบว่าขาดยาประมาณ 1 ปีนะคะ ก็มาวิเคราะห์ก็พบว่าเคสที่มีความรุนแรงส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ขาดการรักษานะคะ และก็รวมไปถึงการเข้าสู่ระบบการรักษา mpox ที่ล่าช้านะคะ เราก็จึงมีการดำเนินแผนการดำเนินงานของสคลที่ได้มีการดำเนินงานไปก็คือร่วมกับสสจนะคะลงพื้นที่หารือกับโรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะหาแนวทางว่าเราจะมีการติดตามผู้ติดเชื้อ HIV ที่ขาดการรักษาให้กลับเข้าสู่ ระบบอย่างไรนะคะรวมถึงมีการบูรณาการการดำเนินงานเนี่ยร่วมกับ NGO นะคะซึ่งเป็น NGO ที่ขอรับงบอุดหนุนของกรมควบคุมโรคนะคะของ กองเอดส์นะคะก็ ในปี 67 นะคะเพื่อที่จะมีการติดตามผู้ติดเชื้อนะคะแล้วก็รวมถึงค้นหาผู้ป่วยในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ร่วมด้วยนะคะ ค่ะก็ข้อเสนอแนะก็เรื่องของการประชาสัมพันธ์ในกลุ่มประชาชนทั่วไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยงแล้วก็เน้นการดำเนินงานค้นหารักษาและคงอยู่ในระบบของผู้ติดเชื้อ HIV นะคะเพื่อลดการขาดนัดและลดโอกาสการเสียชีวิตนะคะรวมถึงการให้ยาภายในวันที่ทราบผลร่วมด้วยนะคะ Same Day ART นะคะ อันนี้จะเป็นการดำเนินงานระดับพื้นที่นะคะ เขต 6 นะคะก็มีการดำเนินงานขับเคลื่อนเชิงนโยบายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มกิจกรรมการดำเนินงานโรคฝีดาษวานรเนี่ยในการพิจารณางบที่จะขอรับงบอุดหนุนของ NGO นะคะของภาคประชาสังคมนะคะก็มีการประชุมไปแล้วนะคะเมื่อวันที่26 ตุลา 27 ตุลาที่ผ่านมานะคะก็เพื่อที่จะให้ ภาคประชาสังคมนะคะให้มีการเพิ่มประเด็น MPOX ไว้ในกิจกรรมที่จะมีการดำเนินงานในปี 67 นะคะหากชมรมไหนมีกิจกรรม MPOX นะคะเราก็จะมีการพิจารณาที่จะ เข้าข่ายที่จะจัดสรรงบให้ค่ะ ค่ะรวมถึงการลงพื้นที่หนุนเสริมการดำเนินงานนะคะก็มีการลงพื้นที่หารือประเด็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นจุดเด่นหรือโอกาสพัฒนา เรื่องของการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ HIV นะคะแล้วก็รวมไปถึงการติดตามด้วยนะคะทั้งผู้ป่วย HIV และผู้ป่วย MPOX นะคะ ก็ next step ของเรานะคะก็จะมีการสนับสนุนวิชาการนะคะรวมถึงข้อมูลเนี่ย คู่มือการดูแลแนวทางการรักษาเพิ่มเติมให้กับหน่วยบริการนะคะเพื่อให้ทราบสถานการณ์ด้วยแล้วก็ได้ทราบถึงแนวทางการรักษานะคะแล้วก็นัดประชุมทีมคณะทำงานกันระหว่างทีมสคลสสจและโรงพยาบาลค่ะ ค่ะส่วนการดำเนินงานเชิงรุกนะคะเราก็ยังมีการดำเนินเชิงรุกด้วยแล้วก็เอาข้อมูลนะคะมานั่งดูว่าแต่ละจังหวัดที่พบอะค่ะใน3จังหวัดเนี่ยพบ ใน8จังหวัดนะคะพบว่าจังหวัดไหนที่พบมากที่สุดแล้วก็ list ไปแต่ละอำเภอค่ะว่าแต่อำเภอที่พบมากเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรค่ะแล้วก็ให้สคลลงไปช่วยสนับสนุนอย่างไรบ้างค่ะก็มีการพูดคุยกันผ่านทางสสจค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีตัวอย่างหนึ่งนะคะในการดำเนินงานระดับพื้นที่ก็คือทางสสจชลบุรีค่ะก็มีการประชุมหารือแนวทางการเฝ้าระวังนะคะป้องกันควบคุมโรคฝีดาษวานรในพื้นที่เฉพาะก็คือพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่เศรษฐกิจนะคะเมื่อ 19 กันยายนที่ผ่านมาค่ะโดยมี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานร่วมกับนายกเมืองพัทยาค่ะ ในที่ประชุมผู้เข้าร่วมประชุมอะค่ะก็จะมีทางภาครัฐและภาคประชาสังคมอะค่ะไม่ว่าจะเป็น NGO ที่ทำงานด้านของงานคัดกรอง HIV เชิงรุก Swing Sister ค่ะ แล้วก็ยังมีการดำเนินงานที่ออกประกาศออกมาค่ะ ในเรื่องของแจ้งสถานประกอบการให้รับทราบนะคะ แล้วก็ให้หน่วยงานในพื้นที่บูรณาการงาน mpox ร่วมกับการดำเนินงานเชิงรุกในสถานประกอบการด้วยค่ะ อันนี้ก็มีการเข้าร่วมในประชุม แล้วก็มีประกาศแจ้งเตือนออกมาค่ะ ค่ะในส่วนของสคล6อะค่ะ เราจะมีหน่วยกามโรคและโรคเอดส์ก็คือเป็นจะชื่อก็คือศูนย์พัทยารักษ์อะค่ะ ซึ่งศูนย์พัทยารักษ์เนี่ยเราก็จะมีการออกเชิงรุก RTDR ของสปสชค่ะ เราก็จะมีการบูรณาการเรื่องของ mpox เข้าไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ก่อน counseling หรือว่าระหว่างการเจาะเลือดตรวจเลือดค่ะ ก็ทุกๆใน1เดือนเนี่ยเราจะออกเชิงรุกอะค่ะ4ครั้ง ก็มีการประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่อง mpox ด้วยค่ะ แล้วก็ คนที่มารับบริการที่ศูนย์พัทยารักษ์เราก็จะมีการให้ความรู้เช่นกันนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ เพื่อนำไปสู่การ แก้ปัญหาที่อยากรู้ว่าในกลุ่มพนักงานบริการค่ะ มีข้อจำกัดตรงไหน หรือว่าเขารับรู้การเข้าถึง ความรู้ของ mpox ขนาดไหนอะค่ะ เราก็เลยมีการพัฒนาเรื่องของแบบสำรวจความรู้โรคฝีดาษวานรนะคะ เป็น mpox นะคะก็คือ เป็นคำถามเนี่ย10ข้อ แล้วก็จะเป็นเรื่องแบ่งเป็นข้อมูลทั่วไป2ข้อ การรับรู้2ข้อ ความรู้4ข้อ และความตระหนัก2ข้อค่ะ ทุกครั้งที่ไปออกเชิงรุกก็จะมีให้กับน้องพนักงาน สแกนแล้วก็ตอบคำถาม หรือว่าจะเป็นการพูดคุยระหว่างเจ้าหน้าที่สอบถามไปนะคะ อันนี้ก็วัตถุประสงค์ของการทำ แบบสำรวจนี้ค่ะเป็น quick survey เนาะให้ทำได้เร็วๆอะไรเงี้ยค่ะก็เพื่อที่จะทราบสถานการณ์การรับรู้ของกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็นำข้อมูลมาออกแบบการดำเนินงานเฝ้าระวังในพื้นที่อะค่ะ ก็จากโพลอะค่ะ ก็พบว่าตอนนี้ก็มีคนตอบมาประมาณ 45 รายค่ะ อันนี้ข้อมูลแค่ถึงวันที่ตอน 15 พฤศจิกายนนะคะ อายุคนที่ตอบ อายุมัธยฐานเนี่ยประมาณ34 ปีนะคะ ก็พบว่าประมาณ 74% 73% นะคะ ไม่รู้จักโรคฝีดาษวานรนะคะ แล้วก็คนที่รู้จักmpox ส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้รับรู้จากช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะคะ ส่วนมากนะคะ แล้วก็จากการประเมินตนเองจากที่เราถามไป เขาก็คิดว่าประมาณ 73% ของคนที่รู้จักเนี่ยคิดว่าตัวเองยังแบบไม่เสี่ยง แล้วก็กลุ่มเป้าหมายประมาณ 55% นะคะ ก็พบว่ากลัวการติดเชื้อนะคะ อันนี้ก็เราก็จะมีการสำรวจแล้วก็ต่อยอดไปกับที่ ในปี 67อะค่ะที่จะมีเรื่องของ Health Literacy ของกรมที่เขต 6 ก็จะต้องได้มีการดำเนินงานของกองเอดส์อยู่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ประยุกต์บูรณาการไปร่วมกันค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ